สวัสดีครับ เนื่องจาก อี พี ที่ใช้มุงหลังคา มันหายไปนะครับ ก็ขออนุญาต รีวิวให้ดูเลยแล้วกันครับว่าตอนทำเสร็จแล้วเป็นยังไง อันนี้ทำได้หลายอาทิตย์แล้วนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้หลังคา หรือว่าเมทัลชีทนะครับ นี่ครับ มุงเรียบร้อย อันนี้เป็นแป้นลม ที่เราได้ลองใช้ นี่ครับตัวนี้ใช้ยึดสองตัวให้เพิ่มความแข็งแรง โอเค ดูนะครับ อันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้แขวนต้นไม้ได้ ด้านล่างเรายังไม่ได้เท ยังไม่ได้เทเสานะครับ เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมครับ เนี่ยยังอยู่ครับ ยังไม่ได้เทเสา แค่รองไว้เฉยๆ อ่า ทั้งหมดส่วนใหญ่อย่างนี้คือใช้การขันน็อตครับ ขันน็อตทั้งหมดเลย ในโครงสร้าง เนี่ยครับ นี่ก็น็อต นี่ก็น็อต น็อต นี่ก็น็อตสกรูครับ ทุกอย่าง ยกเว้นไอ้ ตัวเนี่ยของอันนี้ครับใช้ยิง ลูกรีเวสครับ แค่นั้น อันนี้ก็ด้านข้าง อันนี้ใช้แทนแป้นลมครับ เนื่องจาก ตรงต้นไม้นี่เข้าไม่ได้ มันติด เลยใช้เหล็กนี่แทนแป้นลมแทน อันนี้ก็เหล็ก กล่อง ครับ งานเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็น เนี่ยครับ สำหรับพื้นที่ใช้สอยก็กว้างครับ ความความยาวนี่ก็ สุดเหล็กพอดีครับ ประมาณหกเมตร แล้วก็ ความกว้างประมาณสองเมตร สองเมตรยี่สิบโดยประมาณครับ เนี่ยครับ อันนี้พื้นที่ใช้จัดวางของพื้นที่ใช้สอยเรียบร้อยแล้วครับ ก็เนี่ยครับ ก็โอเคครับ นี่ใช้แขวนต้นไม้ได้ โอเคครับ สำหรับตัวนี้หมดงบประมาณ อ่า ตัวหลังคาหรือแผ่นเมทัลชีทตัวนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยบาท เหล็ก เหล็กสามตัวนะครับ ที่ซื้อตัวนี้ ตัวที่หนึ่งนี่เสาใช้มาเส้นเดียวครับ แล้วก็มาตัดเป็นสามท่อนท่อนละสองเมตร เหล็กกล่องหนึ่งเส้น เหล็กกัมบาไนท์นะครับ อันนี้เป็นกัมบาไนท์ทั้งหมด หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้น ห้าเส้น อันนี้คือพันหนึ่งพันหกร้อยบาท พันหกกับหนึ่งพันเก้า ไม่ได้มีค่าช่างนะครับ เพราะว่าทำเอง อ่า เพราะส่วนส่วนตัว เหล็กตัวนี้เป็น เป็นเหล็กเดิมอยู่แล้ว เหล็กที่มันเหลือจากเขาทำงานโครงสร้างตั้งแต่การสร้างบ้าน ก็เลยเอาเชื่อมมาใช้ไว้เฉยๆครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นใช้น็อตทั้งหมดเลยครับ ไม่แทบไม่ได้เชื่อมเลย เป็นน็อตทั้งหมดเนี่ยครับ ตัวนี้ก็เส้นนี้ก็จะเป็นเหล็กตัวเก่า ที่ไม่ได้ใช้ เนี่ยครับ เนี่ยการเชื่อมน็อตหมดเลย อันนี้ก็เชื่อมเหล็กเก่ามาไว้ใช้ เนี่ยครับ ก็ ก็ใช้หลบแดดหลบฝนได้ครับ อ่าอันนี้เราทำยื่นเข้ามา ยื่นเข้ามาประมาณ ยี่สิบเซนให้โผล่เลยเข้ามา กันฝนสาดจริงๆเราเราไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องให้มันยื่นมันเยอะเราแล้วก็ใช้ เหมือนซิลิโคนนะครับ ปิดข้างนอกให้ฝนสาดก็จบแล้วครับ แต่อันนี้ยื่นมาเพราะว่าไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ใช้ซิลิโคน ในการ มาทำให้ อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม โอ้มะขามขึ้นเร็วมากครับ อ๋อมะขามเป็นต้นเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยครับ เห็นว่าเราจะมองเห็นว่ามันเป็นรอยอยู่ สังเกตเห็นเป็นรอยๆเป็นรูๆอยู่เพราะ เราไม่ได้ปิดข้างหลังแบบนั้น แค่ทำให้มันนี่เฉยครับลาดเอียง ก็อาจจะมีฝนสาดได้บ้างครับ แต่ตรงไหนที่ อ่า ใบมะขามลงมาเนี่ยฝนไม่สาดแน่นอนเพราะว่ามันเยอะครับ ยังไม่ได้กวาดออก ครับ นี่เป็นมะขามหวานก็เลย ยังไม่ทำอะไรมันครับ เนี่ยครับ โอเคครับ สำหรับแผ่นนี้ใช้แผ่นเมทัลชีทตัวนี้ใช้ เนี่ยคือพันเก้า ตัวแผ่นนี้ ตัวเหล็กกับบาไนตัวนี้ใช้ หนึ่งเส้นสองเส้น สามเส้น สี่เส้นห้าเส้น อันนี้พันหก เก้าบวกหกเป็นสิบห้า เป็นหกพันเก้าเป็นสามพันห้าร้อยบาท งบประมาณในการทำการต่อข้างบ้าน ความยาวหกเมตร แล้วก็กว้าง กว้างสองเมตรอยู่ที่สามพันห้าร้อยบาทโอเคครับ เรียบร้อยครับ